สวัสดีครับนี่ครับ ไม้ตียุง เก็บได้มาจากถังขยะ สภาพก็ยังใหม่ๆอยู่นะเนี่ยสภาพยังใหม่ๆอยู่เลย ก็มีคนเอาทิ้ง ก็เลยเก็บมาแล้วก็เอามาชาร์จดูนะครับชาร์จไฟดูปรากฏว่าชาร์จไฟไม่เข้านะมันชาร์จไฟไม่เข้าชาร์จไปแล้ว2 ชั่วโมงนะก็ยังไม่เข้า ก็คือไม่เก็บไฟนั่นเองนะเดี๋ยวจะลองแกะดูข้างในดู ข้างในเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรถึงชาร์จไฟไม่เข้านะครับ <coughs> อ้าวมาคลายน็อตออกก่อน มีอยู่7ตัว คลายน็อตออกก่อนนะครับ ใช้มือซ้ายของเราประคองไว้นะครับแล้วก็ใช้มือขวาค่อยๆงัด ค่อยแกะออก เนี่ย ดูสายไฟก็ไม่มีขาดนะ จะเปลี่ยนแบต แต่ไม่มีอะไรนี่แหละคือปัญหา เดี๋ยวก็จะเอาตัวแบต ฐานชาร์จบลูทูธ เดี๋ยวจะเอาฐานชาร์จบลูทูธมาใส่แทน แกะออกมาจากบลูทูธที่เขาทิ้งก็ได้นะ ดูแล้วเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะ เสื่อมหมดสภาพ ซะแล้วเนี่ย อันดับแรกก็ตัดขั้วบวกก่อน ไอ้สองเส้นเนี่ยมันต่อเหมือนกันเนี่ยสีเหมือนกันเลย ดูลำบากนะครับ แต่ที่จริงในแผงวงจรเนี่ยจะมีบอกบวกกับลบ ถ้าจำไม่ได้ก็สามารถดูได้นะครับ มาครับ มาเริ่มบัดกรีครับ บัดกรีที่ขั้วบวกก่อนครับเนี่ยจะเป็นร่องขั้วบวกนะ เอาตะกั่วลงก่อน แรงร้อนแล้วเอาตะกั่วจี้ลงไป ตะกั่วจี้ ส่วนฐาน 18650 เนี่ย 3.7 โวลต์นะ ตะกั่วละลายแล้วขึ้น แบตเตอรี่ติดมากับไม้ตียุง4 โวลต์ ต่อไปก็มาบัดกรีที่ขั้วลบ ขั้วลบก็บัดกรีเสร็จแล้วครับ เนี่ย บัดกรีทั้งสองขั้วเสร็จแล้ว ในลองใส่ร่องฐาน ใส่ไม่ได้ครับเนี่ย ร่องนี้ใส่ไม่ได้ ฉะนั้นแล้วต้องใช้กรรไกรตัด ร่อง ให้ฐานเข้าได้นะ เดี๋ยวเอาขาสวิตช์ชาร์จไฟออกก่อนนะ กันสายไฟขาด เนี่ยมี2เส้น วัดระยะใหม่อีกครั้ง เดี๋ยวดูตรงนี้ เนี่ยตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้ด้วย ตัด เนี่ยตัดทิ้ง ตัดตรงนี้เพิ่มอีกหน่อย เนี่ย อีกนิดเดียว เนี่ยได้แล้ว เข้าร่องได้แล้วครับ เอาละ ทีนี้น่าจะเข้าได้ ต่อไปก็ประกอบ ใส่น็อตให้ครบ ฐานชาร์จที่ใช้นะเป็น 18650 ใช้กับ ที่ใส่กับ power bank หรือว่า Bluetooth นี่แหละ ประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ ปราบยุง ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งยุงเล็กยุงใหญ่ ทั้งยุงตัวเล็กและก็ยุง ตัวใหญ่ เดี๋ยวมาลองเปิดดู นี่ กดนะครับ เนี่ยไฟมาแล้ว เปิดไฟฉาย เนี่ย เปิดไฟฉายครับ ไฟฉายก็ติดแล้ว นี่ปิดไฟฉาย เปิด มาดู เราจะมาปราบยุง นะ ชอบอยู่ค่ำๆ